สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Get พัฒน์รดิศครับ Lifestyle Trainer นะครับ วันนี้เราจะมาสอนท่านนะครับ ขั้นตอนในการที่จะสาธิตผ้าอนามัยให้เห็นถึงความแตกต่างของท่าน ท่านสามารถฝึกแล้วท่านก็เอาไปนะครับ สามารถทำแสดงหรือสาธิตให้ลูกค้าของท่านเห็นได้ และท่านจะทำยอดได้อย่างมหาศาลเลย วันนี้นะครับเราจะได้ทราบเคล็ดลับของนางฟ้ากันว่าเป็นอย่างไร เขาทำอย่างไรถึงเป็นนางฟ้า เรามาดูกันกันว่าครับเครื่องไม้เครื่องมือในการสาธิตผ้าอนามัยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือจะต้องมีผลิตภัณฑ์ของเราครับ Angle Secret นะครับ ก็แนะนำเป็นสีฟ้านะครับสำหรับ Day นะครับ จะเป็นอลูมิเนียมฟอยล์อย่างดีนะครับ ท่านดูสิครับว่า นะครับทรงคุณค่ามากๆนะครับ วิธีการแกะนะครับ ตรงนี้จะเป็นแถบกาวครับค่อยๆแกะขึ้นมานะครับ แกะนะครับ จะเหนียวมากนะครับ แกะขึ้นมาเห็นไหมอลูมิเนียมฟอยล์อย่างดีครับ ข้างในก็เป็นอลูมิเนียมฟอยล์อย่างดีเห็นไหมครับ แล้วก็หยิบขึ้นมานะครับ ก็จะปลอดภัยมากๆนะครับ เมื่อหยิบขึ้นมาใช้ปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บได้นะครับ สามารถ ปิดเก็บได้เห็นไหมครับ ปลอดภัย ไร้กังวลมากๆนะครับกับ Angle Secret และก็คู่แข่งของเราในท้องตลาดนะครับ เราก็ต้องใช้เดย์เหมือนกัน เพราะจะได้สูสีกันนะครับ ในท้องตลาดเราก็แนะนำครับแบบนี้ อันนี้ก็คือแพคเกจจิ้งนะครับกับยี่ห้อทั่วไปในท้องตลาด ท่านดูสิครับว่าเมื่อเราเอาพลาสติกออกฝาเขาออกเนี่ยเราไม่มีที่ปิดที่อะไรเลย เพราะงั้นโอกาสที่จะแมลงสาบหรือเข้าไปเนี่ยเข้าไปไป ไปฉี่ไปอึไว้นะครับ เป็นเชื้อโรคติดอยู่ในนี้ได้นะครับ เมื่อเราชักออกมานะครับ เมื่อเราแกะไม่ดีเชื้อโรคก็กลับไปติดในผ้าอนามัยเราได้นะครับนี่นี่คือยี่ห้อทั่วไปนะครับ มาดูอีกยี่ห้อหนึ่งครับที่นะครับอีกยี่ห้อในท้องตลาดนะครับ แบบไม่มีปีกนะครับ แบบนี้นะครับ ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับพอชักออกมาเนี่ยครับท่านดูสิครับว่าเนี่ยมันไม่มีรูไม่มีที่ปิดไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับว่าแตกต่างขนาดไหนครับ ดูสินะครับอพอวางจุบไปนะครับ แมงสาบก็ไหลบินหรือไต่เข้าไปได้ หรือเป็นที่สะสมของกลุ่มแมลงสาบหรือแมลงต่างๆ เข้าไปอยู่ได้นะครับ เห็นไหมความปลอดภัยไม่มีเลย หลังจากเครื่องไม้เครื่องมือได้ครบแล้วนะครับ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ครับ อันดับต่อไปก็คือผ้าครับที่จะมาลองถาดนะครับ แล้วอันนี้คือผ้านะครับ เดี๋ยวเรามารู้ว่าผ้าเนี่ยจะมีประโยชน์อะไรนะครับ แล้วก็ถาดน้ำครับ ถาดหนึ่งอันนะครับ บางๆนะครับ อย่าขอบหนา ถ้าขอบหนาเนี่ยเขาจะไม่เห็นนะครับ เอาขอบบางๆนี้จะดีมากๆนะครับ แล้วก็นะครับมีอุปกรณ์คือสลิงนะครับ สลิงนะครับ นะครับก็ประมาณจุได้ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ห้าสิบ ซีซี นะครับแล้วก็ที่คนสำหรับคนเพื่อจะพิสูจน์ว่าเป็นสำลีหรือเป็นกระดาษทิชชู่นะครับแล้วก็มีแก้วครับประมาณนี้ครับสี่ใบประมาณสี่ใบเพื่อจะเอามาใส่สิ่งที่อยู่ในผ้าอนามัยเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับให้เขาดูว่าแตกต่างอย่างไรนะครับก็เป็นแก้วนี่คืออุปกรณ์ต่างๆและที่ขาดไม่ได้คือน้ำครับอ่าน้ำนะครับน้ำเราก็ทำเป็นสีสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดเอาน้ำใสๆเนี่ยนะครับมันจะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะสำหรับคนนั่งไกลๆนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นสีไม่จำเป็นต้องสีแดงนะครับเป็นสีฟ้าสีเขียวก็ได้นะครับแต่ในที่นี้หาไม่ได้เราเอาสีแดงไว้ก่อนนะครับเหมือนจริงเลยนะครับอันนี้ครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมว่าวิธีการสาธิตนั้นทำอย่างไรครับ ครับเรามาดูขั้นตอนในการสาธิตกันว่าทำอย่างไรนะครับขั้นตอนแรกเราก็หยิบนะครับของคู่แข่งเราขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้ครับคู่แข่งครับ อ่านะครับเราก็เล็งให้ลูกค้าดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเราก็ค่อยดึงขึ้นมานะครับอ่าดึงขึ้นมาของคู่แข่งนะครับและอย่างอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าความน่ากลัวนะครับในการเก็บเนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับเรามาแกะเลยครับอ่านะครับ ของคู่แข่งเรานะครับก็ดูว่าเขาแกะตรงไหนนะครับอ่า ครับตรงนี้นะครับแกะขึ้นมาอ่านะครับเราหยิบขึ้นมาครับมันจะเป็นนะครับผ้าขึ้นมาแล้วค่อยๆกางครับดูสิครับว่า มันมีริ้วนะครับเป็นแบบหยาบกระด้างกระด้างนะครับมากๆเลยนะครับอ่านะครับ นะครับอ่าแล้วมาดูกันนะครับว่าข้างหลังเขาเป็นอะไรนะครับมาดูนะครับผมจะฉีกกาวออกนะครับนี่ดูนะครับ ฉีกกาวนะครับอ่าดูสิครับกาวนี่แหละครับเป็นกาวที่เป็นสารเคมีนะครับเป็นกาวที่เขาใช้ในอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับมันจะมีสารเคมีนะครับมีอยู่สองแถบใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้ไว้สำหรับติดในชุดชั้นในของเรานะครับซึ่งถ้าอยู่ในชุดชั้นในของเรานานๆเนี่ยนะครับมันก็สารเคมีก็สะสมอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งเราไม่ใช้เนี่ยนะครับสารเคมีต่างๆก็จะขับไปสู่นะครับส่วนที่สำคัญที่สุดของเราก็คือน้องสาวเรานั่นเองนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราก็มาแปะนะครับอันแรกเลยนะครับ แปะไว้ในถาดเห็นไหมอ่านะครับมาดูอันที่สองนะครับ มาดูนะครับในในที่นี้ผมจะใช้สองยี่ห้อมาแข่งกันนะครับมาดูกันนะครับว่าว่าความแตกต่างนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ครับกับของเราเนี่ยจะจะใกล้เคียงกันนะครับจะจะใกล้เคียงอ่าเห็นไหมการแพ็กเกจจิ้งอะไรเขาจะเหมือนใกล้เคียงกันเราแต่ของเขาสีชมพูนะครับเดี๋ยวเราจะแกะของเขาก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่าไม่ได้แกะเลยครับอ่าเหนียวมากนะครับ เหนียวมากเลยอ่าแกะเห็นไหมครับอันนี้คือแบบมีปีกครับอ่านะครับเราก็แกะปีกออกนะครับอ่า นะครับนี่มีปีกนะครับดูสิครับว่าข้างหน้าก็เป็นยังไงครับ อันนี้คือนุ่มขึ้นมานิดนึงนะครับมีความนุ่มขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังมีขอบต่างๆนะครับที่ทำให้ น้องสาวเราระคายเคืองได้นะครับอ่ะมาดูด้านหลังนะครับกาวเขาเป็นอย่างไรนะครับ อ่านะครับกาวนี้จะเยอะมากเลยนะครับทั้งแผ่นเลยนะครับโอ้ทั้งแผ่นเลยนะครับเป็นกาวที่อ่าไม่ใช่กาวที่ธรรมชาตินะครับเป็นกาวจากทำจากเคมีนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้เราไปเกิดอันตรายนะครับในส่วนที่สำคัญของเราได้นะครับอ่าเราจะแปะ เรามาดูของเราครับ Angle Secret ครับอ่านะครับการแพคเกจจิ้งนะครับจะดีมากๆแกะนะครับโอ้โหเหนียวเหมือนกันเลยนะครับอ่านะครับ อันนี้คือใกล้เคียงครับสูสีครับแบบมีปีกนะครับ การเก็บต่างๆจะใกล้เคียงกันนะครับ การเก็บต่างๆจะใกล้เคียงกัน ดูครับ ดูความนุ่มนะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นผ้าฝ้ายอย่างดีนะครับที่นุ่มนวลมากๆนะครับอ่านะครับ นะครับแล้วก็ด้านหลังครับด้านหลังเมื่อเราแกะมานะครับ นะครับตรงนี้จะมีเทปกาวนะครับหนึ่ง สอง สามเส้นเห็นไหมครับสามเส้นแต่ว่ากาวเนี้ยเป็นกาวที่นะครับปลอดภัยเป็นธรรมชาตินะครับเป็นกาวชนิดเดียวที่เขาไปทำหมากฝรั่งที่เราทานนั่นเองนะครับเพราะงั้นปลอดภัยมากๆนะครับเมื่ออยู่ในชุดชั้นในเราเนี่ยครับสะสมอยู่ในชุดชั้นในก็ไม่เป็นอันตรายนะครับจริงๆแล้วสารธรรมชาติจะไม่สะสมครับมันก็จะเมื่อเราซักหรืออะไรมันก็จะทิ้งไปได้หมดเลยเห็นไหมครับว่านี่คือความแตกต่างนะครับอ่าเห็นไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะแตกต่างอย่างไรได้อีกนะครับ เมื่อเราแกะนะครับผ้าอนามัยมานะครับไม่ว่าจะสองหรือสามก็ดีนะครับพอแกะปุ๊บแปะในถาดเสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งที่ท่านทำต่อไปก็คือให้นะครับ ลูกค้าเราหรือผู้มุ่งหวังเรานะครับได้สัมผัสนะครับสัมผัสยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับสมมติว่าผมเป็นลูกค้านะครับผมก็จะให้สัมผัสอย่างนี้ครับวางมือไปอย่างนี้นะครับสัมผัสแล้วก็ลองดูนะครับแล้วลองให้เขาดูว่าสัมผัสอันไหนนุ่มกว่านะครับให้ลูกค้าสัมผัสเองเลยครับมีสองคนก็ทั้งสัมผัสสองคนมี สี่ ห้า คนก็สัมผัสทั้ง สี่ ห้า คนเลยให้เขาเห็นความแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดมาเลยนะครับเมื่อสัมผัสอย่างนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีว่าความนุ่มฝั่งนี้นุ่มมากกว่าเลยนะครับฝั่งนี้ก็นุ่มพอได้แต่อันนี้ฝืดมากเลยนะครับโอ้โหแบบอย่างกับทานลูกรังเลยแต่เนี่ยอาจจะเป็นคอนกรีตนิดนึงนะครับแต่อันนี้โอ้โหนุ่มมากนะครับอ่านี่คือพอลูกค้าเห็นถึงความแตกต่างตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่เขาจะตัดสินใจเนี่ยเริ่มมีแล้วครับ ขั้นตอนที่ต่อไปนะครับเราก็เตรียมน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับพร้อมกับแก้วครับแก้วนะครับแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ สลิงอ่านะครับเรามาดูกันว่าทำอย่างไรนะครับมาดูกันเลยครับ เราก็เทน้ำลงมาครับประมาณหนึ่งแก้วนะครับอ่านะครับ แล้วก็วางไว้นะครับ อันดับต่อมาคือสลิงครับเห็นไหมครับเราสลิงดูดขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ ตลุมาที่เท่าไหร่ครับห้าสิบซีซีนะครับอ่าห้าสิบซีซีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เองนะครับเราก็ดูดขึ้นมาห้าสิบซีซี เมื่อเตรียมนะครับเอาน้ำดึงเข้าสลิงแล้วนะครับเราก็เอามาฉีดที่นะครับผ้าอนามัยของใครก่อนก็ได้ครับเราก็ฉีดไปนะครับ ฉีดโดย นะครับแบบนี้เลยนะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับอย่าฉีดตรงใดตรงหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่าดูดซึมไม่ทันนะครับฉีดไปนะครับ นะครับ จะเห็นว่าเขาก็ดูดซึมนะครับน้ำที่เราฉีดไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็ดูดขึ้นมาอีกนะครับ ครับ ห้าสิบซีซีนะครับอ่าเหมือนเดิมนะครับเท่ากันนะครับก็ฉีดไป นะครับ ฉีดแบบใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งให้กดแรงมากนะครับถ้าแรงมากเดี๋ยวนะครับเขาดูดไม่ทันนะครับก็จะไหลทะลักนะครับจะสังเกตได้ว่ายี่ห้อทั่วไปนะครับเขาจะไม่มีขอบปกป้องนะครับเมื่อมันทะลักมาเนี่ยมันก็จะไหลออกไปเลยนะครับและที่สำคัญก็คือนะครับมันไม่มีสิ่งที่จะ ป้องกันการไหลย้อนกลับเนี่ยนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะเลอะนะครับไหลออกมาเลอะเปอะนะครับกางเกงของเราได้สังเกตว่าสุภาพสตรีตอนที่มีรอบเดือนเนี่ยจะไม่ค่อยมักจะใส่กางเกงหรือกระโปรงสีขาวนะครับเพราะกลัวมันไหลทะลักนะครับนี่คือผ่านแล้วครับยี่ห้อทั่วไปเรามาดูของเราครับอ่าครับ ทำเหมือนกันเลยครับอ่า ของเราจะวางตะแคงหน่อยนะครับเพราะว่ามันขอบถาดพอดีปกติใช้แค่สองยี่ห้อนะครับใช้แค่สองอันก็พอแล้วนะครับคู่แข่งอันหนึ่งของเราอันหนึ่งครับแต่วันนี้เนี่ยเป็นการที่จะสอนในการสาธิตเนี่ยเราก็เลยให้ดูสามอันเลยนะครับเพราะว่าจะได้ดูเห็นความแตกต่างกันอย่างจริงจังอ่าเสร็จแล้วครับนี่คือขั้นตอนนะครับในการที่เราเอาน้ำนะครับใส่เข้าไปเพื่อให้เห็นการดูดซึมครับในขั้นตอนต่อไปครับเราก็เตรียมกระดาษทิชชู่ธรรมดานะครับที่เป็นกระดาษลักษณะนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับเหมือนกับเราเล่นกลแล้วตอนนี้นะครับเราพับนะครับให้เท่ากันนะครับอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยววางไปเลยครับวางไปที่คู่แข่งของเรานะครับทำเหมือนกันหมดเลยทั้งทั้งสามอันนะครับถ้าเรามีสองอันก็ทำสองอันนะครับอ่า นะครับวางอย่างนี้แล้วตรงนี้เองนะครับเราก็ให้ลูกค้านะครับทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยก็คือเอามือนะครับวางลงไปในน้ำหนักเท่ากันนะครับกดนะครับอ่ากดนะครับ กดนะครับพร้อมๆกันน้ำหนักเท่าๆกันนะครับจะสังเกตดูเลยครับเราก็หยิบให้ลูกค้าดูดูดิครับความมหัศจรรย์ครับเห็นไหม โอ้ยี่ห้อทั่วไปนะครับไหลย้อนกลับนั่นหมายความว่าเราใส่ไปเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเลอะซึมเปื้อนนะครับโอ้โหชุดชั้นในเราแล้วก็ชุดสวยๆของเราได้นะครับนี่ครับยี่ห้อที่นะครับใกล้เคียงเราก็เป็นเหมือนกันนะครับมาดูของเราฉีดที่หลังนะครับให้น้ำที่หลังกว่านะครับดูดิครับ น้ำสักนิดก็ไม่มีเห็นไหมครับ มหัศจรรย์ไหมครับ สุดยอดมากๆนี่ครับขั้นตอนนี้ลูกค้าก็จะตื่นเต้นเห็นไหมครับอ่านะครับนี่คือขั้นตอนเทสว่า อ่ายี่ห้อไหนนะครับแบบไหนที่ดูดซึมได้ดีที่สุดและแห้งที่สุดเห็นไหมครับว่านี่คือความแตกต่างของ Angle Secret นะครับครับขั้นตอนต่อไปครับต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออีกนิดนึงครับคือกรรไกรครับกรรไกรจะช่วยให้เราฉีกแฉนะครับได้ง่ายขึ้นทำยังไงมาดูกันเลยครับนะครับเมื่อเราใช้กรรไกรครับมาตัดขอบของผ้าอนามัยทุกอันนะครับเพื่อเราจะได้ฉีกได้ง่ายขึ้นนะครับลองดูกันเลยครับ อ่านะครับ มาดูกันเลยครับว่าอันแรกจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อเราฉีกค่อยๆฉีกนะครับอ่าเราฉีกตามตะเข็บเขาเลยครับ สังเกตได้ว่ายี่ห้อที่นะครับของอันแรกเนี่ยนะครับจะมีสำลีเขาบอกสำลีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้สำลีจริงหรือไม่นะครับอ่านะครับเห็นไหมครับมันติดมาเยอะมากนะครับ นะครับ โอ้โหดูถ้าเกิดว่ามันเป็นของจริงเนี่ยเป็นไงครับ อ่านะครับฉีกออกมานะครับก็ฉีกให้มันเป็นรูปแผ่นออกมาให้ดีนะครับอ่าพอผิดฉีดมาแล้วเนี่ยเราก็ให้อย่างเงี้ยนะครับยื่นให้ลูกค้าดูอ่าถ้ามีไม่กี่คนก็ให้สัมผัสดูนะครับมันจะเป็นลักษณะของพลาสติกครับอ่าพลาสติกเห็นไหมยืดได้อย่างนี้เลยนะครับพลาสติกเห็นไหมตรงนี้นะครับ พลาสติกตรงนี้จะแนบกับน้องสาวเราเลยเห็นไหมมันมันอันตรายขนาดไหน นะครับอันนี้คือของที่ไปแล้วดูสิครับว่าพอเปิดไปปุ๊บจากพลาสติกชั้นเดียวนะครับก็จะเจอสำลีเลยที่เขาบอกดูดซึมนะครับเขาบอกสำลีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันสำลีจริงหรือเปล่านะครับมาดูอันที่สองครับ อ่าอันที่สองเขาบอกเขามีการซึมเปื้อนหลายชั้นอ่าเรามาดูพยายามจะแกะให้มันได้หลายชั้นนะครับว่าจะได้สักกี่ชั้นนะครับผลที่สุดก็มันมีอยู่ไม่กี่ชั้นเองนะครับอ่ะพยายามจะแกะให้เขานะครับ อ่านะครับ อ่าเขาบอกนี่นี่ชั้นหนึ่งชั้นแรกของเขานะครับ โอ้นะครับ อืม อ่านะครับของเขานะครับเป็นผ้าอ่าใกล้เคียงของเรามากเลยนะครับเป็นคล้ายๆผ้าผสมพลาสติกผ้าฝ้ายผสมพลาสติกนะครับจะยืดได้เห็นไหม นะครับอ่านะครับเป็นผ้าบางถือว่าน่าจะโอเคนะครับ มาดูของเราครับโอ้โหนี่ครับจะตื่นเต้นแล้วของเราบอกแล้วว่าตอนที่เราพูดกันมาตั้งต้นคือของเรามีกี่ชั้นครับทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับเรามาดูชั้นแรกของเรานะครับ ชั้นแรกของเราก็จะเป็นผ้าฝ้ายอย่างดีนะครับที่จะมันจะนุ่มนะครับละเอียดมากๆนะครับอืม อ่านะครับ นี่คือชั้นแรกของเราโหแม่ฉีกนะครับเสียงจะอันนั้นมากเห็นไหมครับนี่คือผ้าฝ้ายอย่างดีเห็นไหมครับเนื้อจะนุ่มมากๆครับเป็นผ้าฝ้ายเกรด เอ เลยนะครับอย่างดีมากๆนะครับนี่ก็คือส่วนแรกที่มันสัมผัสกับผิวน้องสาวเราเห็นไหมมีความนุ่มมากๆเลยนะครับอ่านี่คือชั้นแรกนะครับ มาดูอันแรกครับชั้นที่สองอันนี้ไม่มีเป็นนี่เลยอ่ะชั้นที่สองอันนี้มีครับอันที่สองมีนะครับอ่ะเราแกะชั้นที่สองเขาหน่อยนะครับอ่าชั้นที่สองก็คือเป็นตัวหุ้มเจลของเขาแล้ว อ่าเจลผสมสำลีอะไรเขาเนี่ยนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้อ่าเห็นไหมเป็นผ้าเหมือนกันแต่เป็นผ้าที่ไม่ไม่ไม่ได้มาตรฐานเหมือนกับผสมพลาสติกกับยืดได้นะครับ อ่าแล้วก็เป็นตัวเจลก็ทำมันนะครับเป็นเจลอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นะครับนี่คือทั่วไปนะครับมาดูของเราครับชั้นที่สองเราเป็นไอออนนี่คือความพิเศษของเราครับไอออนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรียกำจัดกลิ่นนะครับแล้วก็จะตัวคอยดูปกป้องดูแลนะครับน้องสาวเราอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นสุภาพสตรีที่มีรอบเดือนเนี่ยกลิ่นแรกก็คือกลิ่นคาวกลิ่นของเลือดเนี่ยนะครับมันก็จะฟุ้งถ้าเราไม่มีตัวดับกลิ่นป้องกันกลิ่นตัวนี้แหละครับเป็นตัวไอออนบรรจุลบครับจะช่วยกำจัดแบคทีเรียพอกำจัดแบคทีเรียปุ๊บเนี่ยกลิ่นก็จะไม่มีเห็นไหมครับว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะครับชั้นนี้เองและที่สำคัญก็คือตัวไอออนเนี่ยผลิตจากใยพืชครับ ไม่ใช่พลาสติกหรืออะไรเป็นผลิตจากใยพืชเมื่อเผาแล้วเนี่ยนะครับจะไม่มีขี้เถ้า เห็นไหมครับว่าเนี่ยคำนึงถึงประโยชน์คำนึงถึงความปลอดภัยของสุภาพสตรีมากๆเลยเพราะงั้นปลอดภัยจากมะเร็งแน่นอนครับเมื่อใช้ตัวนี้นะครับนี่คือชั้นที่สองนะครับมาดูกันนะครับชั้นที่สามไม่มีชั้นที่สามไม่มีมาดูชั้นที่สามอันนี้ครับอ่าชั้นที่สามก็จะเป็น ผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นผ้าอย่างดีเลยนะครับเป็นผ้าชนิดเดียวบอกได้เลยว่ากับที่โรงพยาบาลใช้นะครับที่ใช้พันแผลในโรงพยาบาลเลยนะครับเป็นชนิดเดียวเลยเห็นไหมครับว่ามาชั้นนี้ก็ยังยังแห้งอยู่เลยนะครับเห็นไหมสุดยอดมากๆนะครับเป็นผ้าที่นุ่มนะครับแล้วก็ดูดความชุ่มชื้นอะไรไว้หมดเลยหายหมดเลยนะครับเหลือจากความแห้งเห็นไหมครับ นะครับมาดูกันว่าชั้นที่สี่เป็นอย่างไรบ้างอ่านะครับชั้นที่สี่เนี่ยครับยังเป็นยังเป็นลักษณะของผ้าอยู่เห็นไหมครับผ้าใยอย่างดีครับใยสังอ่า ผ้าฝ้ายอย่างดีเลยเห็นไหมครับแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากๆเห็นไหมนะครับสุดยอดมากๆนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับส่วนนั้นของสุภาพสตรีอย่างดีเลยนะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็ถึงเจลแล้วนะครับสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นสำลีอันนี้สำลีนะครับเขาบอกว่าสำลีผสมเจลนะครับมันจะมีลักษณะคล้ายๆสำลีนะครับแล้วก็มีเจลด้วยนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นเจล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นุ่มมากนะครับสัมผัสได้มันจะนุ่มอ่าดูสิครับสัมผัสจะนุ่มแต่นี่พอปล่อยไปสักพักมันจะแข็งแล้วเนี่ยแข็งนะครับอันนี้ก็ยังเป็นนิ่มอยู่นะครับแล้วก็เวลากดน้ำจะมีสังเกตนะครับเห็นไหมสังเกตว่าน้ำอ่า มันคอยทะลักออกเห็นไหมนะครับมันไม่ซับน้ำเอามาดูของเราครับมาดูของเราครับอ่าไม่มีน้ำครับไม่มีแต่เจลครับไม่มีน้ำเลยมีแต่เจลครับอ๋อเห็นไหมย่อนี้ย่อนี้อันนี้แข็งครับอันนี้ก็เป็นแข็งนะครับมีน้ำนิดๆอ่ามาดูกันว่าการดูดซึมเป็นยังไงนะครับ และขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนนี้แหละเราจะได้รู้ว่าการดูดซึมแต่ละยี่ห้อเป็นอย่างไรมาดูเลยครับว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับเราก็ต้องแกะของเขามานะครับแกะอ่าแกะนะครับแล้วก็ม้วนเลยครับม้วนม้วน นะครับแล้วก็ใส่ไปในแก้วแรกนะครับมีแก้วแรกของอันนี้นะครับอ่าอันที่สองครับ แกะของเขาก็มีชั้นนี้ชั้นสุดท้ายแล้วฮะเนี่ยผมพยายามแกะนะฮะ ครับพยายามจะแกะลอกชั้นสุดท้ายเขานะครับผลสุดไม่มีนะครับก็เป็นลักษณะของเจลเลยนะครับอืมนะครับโหแล้วเจลเป็นก้อนอันนั้น ยากมากเลยนะครับ อ่าใส่นะครับ พยายามเก็บให้หมดนะครับ ใส่นะครับมาดูของเรานะครับ นะครับ ของเราใช้ม้วนเลยครับนี่ก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ใต้เจลเนี่ยครับเห็นไหมเป็นผ้านะครับ อย่างดีใต้เจลสำหรับม้วนใส่ นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการดูดซึมนะครับถ้าเราใส่น้ำเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับการดูดซึมของประเภทไหนยี่ห้อไหนดีกว่านะครับตรงนี้แหละเริ่มตื่นเต้นเข้าไปทุกทีหัวใจเริ่มเต้นแล้วครับมาดูกันเลยครับว่าเดี๋ยวผมจะใส่น้ำอีกห้าสิบซีซีนะครับทุกแก้วเลยสามแก้วแล้วเรามาดูกันว่าแก้วไหนนะครับดูดซึมได้ดีกว่านะครับมาดูที่แก้วเลยครับ นะครับอันนี้นะครับห้าสิบซีซีครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับเราค่อยกลับมาดูว่า ใครจะดูดซึมได้ดีกว่ากันนะครับครับเรากลับมาดูว่านะครับชิ้นสุดท้ายชั้นสุดท้ายของแต่ละยี่ห้อเป็นอย่างไรนี่ครับมาดูเลยครับนะครับนี่คือยี่ห้อทั่วไปนะครับสองอันนะนี่คือยี่ห้อของ Angle Secret ดูสิครับว่ายังแห้งอยู่เลยแต่ยี่ห้อทั่วไปดูสิครับโอ้โหดูไม่สวยเลยเห็นไหมครับมันติดกันนะครับเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะยี่ห้อนี้ดูสิยังแฉะอยู่เลยนะครับเห็นไหมแล้วเรามาแกะดูว่ามันจะเป็นอะไรแล้วมันเป็นอะไรกันนะครับในชั้นสุดท้ายนะครับอันแรกนะครับเรามาแกะกันอ่านะครับ ท่านดูสิครับเป็นอะไรครับ พลาสติกครับดูดิพลาสติกอย่างหนาเลยไม่มีอากาศหายใจเลยนะครับดูนะครับเมื่อมันไปปกป้องตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นที่อับชื้นนะครับเป็นที่สะสมของแบคทีเรียเห็นไหมเป็นพลาสติกยืดก็ยังไม่ขาดเลยนะครับแล้วอันต่อไปครับอันแบบกลางนะครับที่ใกล้เคียงมีปีกเหมือนเราเลยนะครับอันต่อไปก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับนะครับเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับนี่ดูสิครับ ยืดแบบเหนียวมากนะครับไม่มีอากาศรูอากาศระบายเลยเห็นไหมครับนี่ผมเอายืดอย่างแรงเลยเห็นไหมครับเพราะงั้นตรงนี้เองเนี่ยก็จะไปเมื่อเราไปใส่นะครับมันก็จะไปอบนะครับอบในส่วนของตรงนั้นนะครับทั้งวันนะครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับดูทีว่ามันอึดอัดขนาดไหนและเป็นที่สะสมของแบคทีเรียขนาดไหนเพราะของเสียมันก็จะวนอยู่ตรงนี้นะครับมันจึงเป็นที่มาของทำให้นะครับน้องสาวเราคันเป็นผื่นนะครับปวด ท้องเมนมากขึ้นนะครับหรือทำให้นะครับเป็นโรคในช่องคลอดได้นะครับเนี่ยคือสาเหตุนะครับเรามาดูของเราครับว่าเป็นอย่างไรนะครับของเรายังแห้งอยู่เลยนะครับแล้วเมื่อแกะออกมานะครับ นะครับเมื่อแกะออกมานะครับยังง่ายดายนะครับอ่ายังแห้งอยู่เลยแล้วก็เป็นผ้านะครับเป็นผ้าแล้วมันสามารถที่จะระบายอากาศได้เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ดูว่ามันระบายอากาศได้อย่างไรสิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนนะครับแล้วเราก็เอา Angle Secret ของเรานะครับที่ที่นะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับปิดไปเลยครับอ่าปิดไปนะครับ ปิดอย่างแน่นนะครับ แล้วเราก็เอาแก้วที่แห้งนะครับ แก้วอีกใบหนึ่งเนี่ยจะแห้งมากๆนะครับ แล้วก็ประกบไปนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นพลาสติกมันจะระบายความร้อนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผ้าหรือเป็นที่ระบายความร้อนได้เนี่ย ตรงนี้สังเกตว่าไอมันจะมาที่แก้วข้างบน สังเกตนะครับ เพียงแป๊บเดียวเองนะครับ ไอก็เริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ แสดงว่า Angel Secret นะครับ แม้แต่ชิ้นสุดท้ายก็ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นผ้านะครับ เป็นผ้าฝ้ายอย่างดีนะครับ เป็นผ้าที่สามารถระบายอากาศได้และป้องกันการไหลย้อนกลับ นี่คือความมหัศจรรย์ของ Angel Secret นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าการดูดซึมมันเป็นอย่างไร มาในช่วงต่อไปเลยครับ ครับ มาช่วงสำคัญแล้วครับว่าการดูดซึมของผลิตภัณฑ์ใดของตัวไหนที่จะเจ๋งสุดมาดูกันเลยครับ นี่ครับจำได้ไหมครับว่าแก้วยังวางอยู่ที่เดิมเห็นไหมนะครับ นี่ยี่ห้อทั่วไปนะครับ อันนี้แบบที่สองของทั่วไป และอันนี้คือของ Angel Secret ของเรานะครับ เรามาดูนะครับว่าแบบทั่วไปนะครับ นี่นี่นะครับเขาบอกของเขาเป็นสำลีนะครับ ถ้าสำลีเนี่ยนะครับ มันจะไม่แตกยุ่ยดูครับ มาดูนี้ครับอ่านะครับ เป็นสำลีที่ไหนครับเนี่ยแตกยุ่ยเป็นชิ้นๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้คือผ้าครับกระดาษ อันนี้คือกระดาษครับ กระดาษที่เขาเป็นกระดาษรีไซเคิลนะครับ แล้วก็มาย้อมสีนะครับ มาผ่านสารเคมีเยอะแยะมากมายดูน้ำสิครับ ไม่ไม่ขุ่นเลยเห็นไหมครับ เนี่ยอันตรายมากๆ ถ้าคุณใช้อย่างนี้นะครับ โอกาสที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับ มะเร็งโพรงมดลูก มะเร็งต่างๆ ในอวัยวะของคุณเนี่ยเป็นได้ง่ายเลยเห็นไหมครับอ่ะมาดูแบบที่สองครับ แบบที่สองนะครับ ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าเจลผสมกับกระดาษนะครับ ที่ผ่านการรีไซเคิลแล้วรีไซเคิลอีกนะจนมันขาวเห็นไหมครับ และใส่สารฟอกสีต่างๆนะครับ อันตรายมากๆนะครับ แล้วการดูดซึมนะครับ ก็ยังมีน้ำนะครับอ่านะครับ ให้ดูนะครับ ก็ยังมีน้ำไหลออกมาเห็นไหมเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมยังไม่หมดนะครับ นี่ขนาดที่ใส่ไปเท่าๆกันนะครับ เห็นไหมนะครับ ยังไหลมาเรื่อยๆนะครับอ่ามาดูของ Angel นะครับ Secret ของเราครับ เทไปไม่มีเลยเห็นไหมไม่มีการไหลย้อนกลับเห็นไงนะครับ ดูนะครับผมมาให้ดูอ่าเห็นไหมเป็นเหมือนเดิมแล้วครอบกลับไปนะครับ ไม่เปียกเห็นไหมนะครับ ไม่มีการเปียกเลยนะครับ นี่คือแห้งมากๆ และดูดซึมดีมากๆ แล้วท่านอยากรู้ไหมว่ามันดูดซึมได้อีกไหมเดี๋ยวผมลองใส่อีกห้าสิบซีซีดีไหมอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ของ Angel Secret นะครับ อีกห้าสิบซีซีว่ามันจะดูดได้ไหมนะครับ รอสักครู่ครับจำได้ไหมว่านะครับ ตอนที่มันอยู่ในรูปแบบของผ้าอนามัยเนี่ยเราใส่ไปห้าสิบซีซีนะครับ หลังจากเอามาใส่แก้วเราก็ใส่ไปอีกห้าสิบซีซีนั่นหมายว่าตรงนี้มีหนึ่งร้อยซีซีแหละนะครับ กับการดูดซึมที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มอีกห้าสิบซีซีว่ามันจะดูดซึมได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเราใส่ยี่ห้ออื่นด้วยจะเป็นไงนะครับอ่า อันนี้ครับเขาบอกดูดซึมดีไม่ไหล นะครับไม่หวั่นแม้วันมามากนะครับโอ้โหถ้ามามากอย่างนี้เป็นไงครับ นะครับยังอยู่เลยนะครับสังเกตนะครับเป็นพวกนะครับกระดาษนะครับรีไซเคิลยังเป็นแผ่นๆอยู่เลยดูนะครับเนี่ยนะครับอันตรายครับผสมเจลแต่ดูนะครับว่าอันนี้นะครับแห้งนะครับไม่ไหลย้อนกลับเป็นไง ไม่มีน้ำแม้แต่หยดเลยเห็นไหมครับดูที่กระดาษนะครับไม่มีเลยเห็นไหมครับ ท่านเชื่อไหมว่าเจลนะครับของ Angel Secret เองเนี่ยนะครับจะดูดนะครับน้ำได้ที่ผมเคยทดลองก็คือ สองร้อยแปดสิบ ซีซี เลยนะครับที่เราใส่ไปนี่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ชิวๆครับเพราะงั้นคงไม่มีสุภาพสตรีท่านใดนะครับที่นะครับเมนหรือเลือดมามากกว่านะครับห้าสิบ ซีซี หรือหนึ่งร้อย ซีซี อย่างแน่นอนนะครับโดยปกติก็คือแค่ สามสิบ ซีซี นะครับนี่ก็คือ ความมหัศจรรย์ของ Angel Secret ครับและปลอดภัยนะครับจากเจลที่ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วคุณใช้ตรงนี้นะครับคุณจะปลอดภัยจากมะเร็งร้ายนะครับผมบอกได้เลยว่าการที่คุณนะครับใช้ยี่ห้อทั่วไปโอกาสที่เป็นมะเร็งสูงมากแต่ถ้าเกิดคุณปกป้องนะครับดูแลสุขภาพคุณด้วย Angel Secret นะครับคุณจะไม่มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งและทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆทำให้คุณเหมือนนางฟ้าและคุณก็จะอยู่แบบในโลกของนางฟ้าเบานุ่มสบายไร้กังวลกับ Angel Secret ของ เจ เอ็ม Ocean Avenue ครับ